ทุกคนรู้ไหมครับว่าพระพิฆเนศองค์นี้อาจารย์หวงมากๆ เพราะท่านได้สร้างความสำเร็จให้อาจารย์มามากมาย และนอกจากอาจารย์แล้วเพื่อนของอาจารย์ทุกคนที่มาขอก็สำเร็จไปตามๆกัน ปกติแล้วด้วยความหวงของอาจารย์ อาจารย์ไม่เคยให้ใครได้ดูเลย และอาจารย์เก็บไว้ในออฟฟิศส่วนตัวเท่านั้น ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนที่อาจารย์เช็ดทำความสะอาดพระองค์ท่าน อาจารย์รู้สึกขอบคุณพระองค์ท่านเสมอ ที่ท่านคอยประทานพรให้กับอาจารย์และเพื่อนๆอาจารย์หลายคน และอาจารย์บอกกับท่านว่า วันนี้อาจารย์ขออนุญาตให้ท่านไปประทับที่เทวาลัย เพื่อเป็นประโยชน์กับลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคน เป็นการตัดสินใจที่ยากมากสำหรับอาจารย์นะครับ แต่พออาจารย์คิดไปแล้วว่าความสำเร็จของลูกศิษย์เป็นหน้าที่ของอาจารย์ และนี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่อีกวันของอาจารย์นะครับ
อัญเชิญหลวงพ่อไปประทับที่จักรพรรดิเทวาลัย
อาจารย์ไหว้ขออนุญาตท่านนะครับ แล้วก็บอกว่าหากการตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องขอให้การยกท่านในครั้งนี้ราบรื่น เพราะน้ำหนักของพระองค์ท่านนั้นปกติต้องใช้อย่างน้อย 4 คนในการยก และอาจารย์ก็เตรียมคนยกไว้ 4 คนจริงๆครับ แต่ทุกคนเห็นในภาพไหมครับ จริงๆแล้วมีแค่ 2 คนที่ออกแรง แต่อีก 2 คนแค่แตะประคองเท่านั้น นั่นหมายความว่าพระองค์ท่านกำลังจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ตัดสินใจในวันนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว และอาจารย์เชื่อเหลือเกินนะครับว่าพระองค์ท่านจะประทานความสำเร็จให้กับผู้คนอีกมากมาย แต่ด้วยความที่อาจารย์รักท่านมาก อาจารย์ก็เลยคอยประคองอยู่ไม่ห่างเลยครับ อาจารย์ใช้รถตู้ของอาจารย์เพื่อขนย้ายท่านนะครับ ตอนแรกแอบเครียดเหมือนกันครับว่าจะพอดีกับรถไหม สรุปว่าขนได้พอดีเลยครับ
เออเดี๋ยวเขาอีกเดี๋ยวประตูไม่ได้เอาอีกคิด ง่ายกว่าที่คิด เส้นข้างหน้ามีหลุมเยอะนะจับตรงพระองค์ท่านหรือว่าตรงแขนไว้ก็ได้นะเพราะถนนจะโยกมากหลุมเยอะมากเลยนะ
ในขณะที่นั่งรถอาจารย์ก็มองทั้งถนนมองทั้งพระองค์ท่านนะครับ กลัวว่าพระองค์ท่านจะล้มไป เพราะท่านคือดวงใจของอาจารย์เลยนะครับ อาจารย์หันหน้าไปหาเดชคนขับรถอาจารย์ก็บอกว่าเดชถนนตรงนี้หลุมมันเยอะเบาๆนะ พอหันหลังมาเห็นพระองค์ท่านก็บอกกับน้องที่ประคองว่าบอมจับดีๆนะ อย่าจับที่พระกรท่านนะ เดี๋ยวจะหัก อาจารย์หันไปหันมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคอแทบเคล็ดละครับ และนี่คือซอยทางเข้าเทวาลัยของเรานะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติร9ซอย12 ต้องลุ้นตรงหน้าประตูทางเข้าเทวาลัยอีกครั้งนะครับ เพราะว่าค่อนข้างชัน และในที่สุดทุกอย่างก็ราบรื่น ขับรถมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาถึงปุ๊บ แมทธิวบอกว่าอาจารย์ครับวันนี้ช่างเข้ามาติดหลายอย่างเลย อาจารย์เข้าไปดูเลยไหมครับ พออาจารย์เดินเข้าไปในเทวาลัยต้องร้องว้าวเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ว่าสวยแล้ว พอช่างเริ่มตกแต่งสวยกว่าเดิมเป็นทวีคูณเลยครับ
เอาตัดไฟไว้ต้องต่อข้างบน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ ไม่อยากรบกวนเวลาทำงาน
ช่างบอกว่าอยากเปิดไฟให้อาจารย์ดู เพราะว่าถ้าเปิดไฟแล้วจะสวยกว่านี้มาก แต่อาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรเพราะไม่อยากรบกวนเวลาทำงาน
อันนี้คือเราทำงาน อันนี้จะเป็นด้านหลังใช่ปะ
ไม้กรุนี้จะเป็นผนังสีทองที่ทำโครงไว้ด้านหลังนะครับ และทั้งหมดนี้จะทองอร่ามไปหมดเลย อยากให้ทุกคนได้มาเห็นไวๆนะครับ เพราะสวยมากจริงๆ หลังจากดูเทวาลัยเสร็จ แมทธิวบอกว่าอาจารย์ครับ มีคนรอคุยกับอาจารย์ เรื่องการตกแต่งบ่อปู่นาคาจักรพรรดิครับ
แต่ว่าเราจะ
ตอนที่อาจารย์เดินไปทุกคนเห็นบายสีไหมครับ บายสีนี้เพิ่งทำพิธีเสร็จนะครับ เป็นพิธีบวงสรวงปู่นาคาจักรพรรดิ ปู่นาคาจักรพรรดิท่านสวยสง่ามีบารมีมากเลยนะครับ ขนาดรอบบ่อยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ
โอ้ งามมากสวยมากจริง
และเห็นไข่ตรงนี้ไหมครับ นี่คือของคนที่มาแก้บน เพราะในทุกๆวันจะมีคนมาแก้บนจำนวนเยอะมากๆ และล่าสุดมีคนขอได้ 10 ล้านบาท และจะถวายนางรำ100 คนเลยนะครับ
เชิญครับสวัสดีครับ
และนี่คือช่างที่จะออกแบบตกแต่งบ่อปู่นาคาจักรพรรดินะครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
ทันทีที่ช่างเดินมาปุ๊บช่างบอกว่ารู้สึกโชคดีมากๆเพราะศรัทธาอาจารย์มากๆและบอกว่าจะทำออกมาให้สวยที่สุดสมกับบารมีอาจารย์และบารมีปู่นาคาจักรพรรดิครับ
รบกวนถามนี้ครับว่าพอดี ผมอยากจะ ทำให้บอกพญานาค
อาจารย์ให้โจทย์ไปนะครับว่าให้บ่อน้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำในสวรรค์ มองแล้วต้องสวยวิจิตรมีมนต์ขลังและสบายใจทันที
เหมือนว่าผมโชคดีที่สุดเลยเนี่ย
แต่ช่างก็พูดไม่หยุดเลยนะครับว่ามีบุญจริงๆที่ได้พบกับอาจารย์ ส่วนช่างอีกทีมหนึ่งก็ถามว่ายังจองตะกรุดได้ไหม อาจารย์ก็เลยบอกว่ายังจองทันอยู่ คนที่เห็นคลิปนี้เหมือนกันนะครับ หากต้องการจองตะกรุดปรับฐานดวงให้พิมพ์รหัสดวงใหม่ในโพสต์นี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นอาจารย์เข้ามาดูห้องทำพิธีครับ เพื่อจัดของก่อนถึงวันลงพระรักษ์หน้าทองให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคน อาจารย์สั่งทำที่วางหน้ากากพระลักษณ์ใหม่ และที่วางคทาใหม่นะครับ เพื่อให้สวยงามและเข้าเซตมากที่สุด และที่สำคัญตอนนี้ออกมาสวยงามตรงใจมากๆเลยครับ
ปกติเราใช้เวลาในการติดนานไหมครับ
ก็ต้องประมาณสักวันสองวันนะครับ
วันสองวัน
คุยงานกับช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาเคลื่อนย้ายองค์พ่อขึ้นประทับแล้วครับ และนี่คือที่ประทับที่ใหม่ที่เตรียมไว้
แมทธิวขอแรงช่างช่วยกันยก
อาจารย์ให้แมทธิวไปรบกวนขอแรงช่างมาช่วยยกนะครับ และทุกคนก็น่ารักมาก พร้อมที่จะช่วยอย่างเต็มที่ ทุกคนรู้ไหมครับว่าที่ประทับตรงนี้ของพระองค์ท่าน ก่อนหน้านี้มีเพื่อนบ้านมาบอกว่าฝันเห็นพระองค์ท่านเป็นปางร่ายรำ และพอได้รู้ว่าอาจารย์จะเอาปางร่ายรำมา ถึงกับขนลุกกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
หันทางไหนนะ
ทันทีที่พระองค์ท่านประทับอยู่ด้านบน ท่านดูเปี่ยมบารมีมากกว่าเดิมอีกนะครับ สวยงามมากๆสวยกว่าที่อาจารย์เคยคิดไว้ซะอีก
ใช้ตลับ
เป๊ะทุกองศา
เป๊ะมาก
และด้วยความน่ารักของช่าง
เนี่ยความเป็นช่างนะ
เพราะอยากให้ทุกอย่างออกมาดีและได้ตำแหน่งที่ดีที่สุด ช่างใช้ตลับเมตรในการวัดให้เลยนะครับ น่ารักมากๆ ทุกคนดูพระองค์ท่านสิครับ สวยงามเปี่ยมบารมีจริงๆ อาจารย์บวงสรวงสักการะพระองค์ท่านครั้งแรกที่สถานที่ใหม่ที่เทวาลัยจักรพรรดิครับ พระองค์จะประทับที่นี่เพื่อคอยประทานพรให้กับทุกคนนะครับ และท่านได้สร้างความสำเร็จให้กับอาจารย์มามากมาย รวมถึงเพื่อนอาจารย์ในหลากหลายวงการ รวมถึงวงการบันเทิง ท่านเคยออกข่าวแทบทุกฉบับ เพราะท่านได้เคยเปลี่ยนชีวิตดาราหลายท่าน และวันนี้อาจารย์ได้นำมาให้ศิษย์ของอาจารย์ได้สักการะแล้ว มีโอกาสมาขอพรท่านนะครับ ที่บ้านของเราจักรพรรดิเทวาลัย